ผู้ใหญ่ในถ้ำมองเห็นให้มานิมนต์ไปหาหน้าดอนห้อมหิน เพิ่นเลยเขียนลายแทง กับ กับบ่ได้ หัวซ่าหยังเลย มาวันที่ยี่สิบหกอะเพิ่นเลยมาบอกให้ไทบ้านฟัง พวกผู้เฒ่าฟังเพิ่นว่าบ่แม่น ห้อมหินบ้านหินแตกติว่าซั่น พอมันหายผีหาย มีฮอดงูจงอาง แต่ตอนไปบ่ฮู้เด้ไปเอามาแล้วเพิ่นค่อยบอก ถ้าแม่นเพิ่นบอกก่อนนั่นก็สิบ่ไปดอก คันเพิ่นบอกก่อนเพิ่นสิบ่ไป ย้าน ผีบ่ย้านย้านงู บ่หยังเอาย้านงู มักงูอยู่แต่ย้านงู ไว้งูจงอางเนาะไผสิบ่ย้าน หาลางหม้องเพิ่นก็บอกเลข
อันนี้เป็นคูดเลยติ
งัด ขุดแล้วงัดในถ้ำพุ่นออกมา ตัวใหญ่ๆนี่ก็โผล่ขึ้นมีแต่เศียร เศียรเพิ่นเป็นทองคำเลยเด้นี่ แต่ฐานมาเฮ็ดใส่ใหม่ ได้แต่ส่วนส่วนองค์ในฐานบ่แม่นในฐานคือเฮ็ดฐานนั่น เพิ่นมาเข้าเป็นพระอินทร์ พระอินทร์เนรมิตพระแท่นให้เฮ็ดแบบนี้ ให้เฮ็ดฐานแบบนี้รองรับเพิ่น พอดีเจ้าภาพ พระเจ้าเลยเฮ็ดเฮ็ดมาใส่ปั๊บพอดีเลย แปลก เฮ็ดมาตั้งองค์เพิ่นเป๊ะเลย ได้สมส่วนพอดีเป๊ะเลย ส้มองค์น้อยๆยืนๆน่ะ องค์น้อยๆยืนๆแม่นน่ะ มัก แค้น มักเสียงแค้นเสียงลำ ปู่ศรีสุราช ชื่อเพิ่น ชื่อผู้เฝ้าเด้บ่แม่นชื่อพระ ชื่อภูมิ ชื่อผีผู้เฝ้า ปู่ศรีสุราช ผู้นั่นผู้นี้ไปบอกไปโลด อายุจักปี เฝ้าสมบัติอยู่บ่
ขุดได้อยู่นำกันเลยติค่ะ
ฮะ
ขุดอยู่นำกันเลยติค่ะ
อยู่ใกล้ๆกัน
Memory card สองอัน
อยู่ใกล้ๆกัน
สีเกิดไม่เจอ